สวัสดีครับ ผมวรรณะทรงคุณแท้นักเคมีเภสัชครับ ปัจจุบันนี้เรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนใส่ใจ แต่จะดีไหม ถ้าเรามาดูแลมากกว่านั้น โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องผิวพรรณและที่ใบหน้าของเรา ณ ปัจจุบันนี้นะครับ เรามีผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นนวัตกรรมระดับโลกที่ชื่อว่า Rose Zella โรสเซลล่าเป็นผลิตภัณฑ์นวัตกรรมระดับโลก เพราะมีสารสกัดจากกุหลาบ สารสกัดจากสาหร่ายแดง สารสกัดจากเปลือกองุ่น สารสกัดจากแครอทและสารสกัดจากเห็ดหูหนูขาว และก็ยังมีสารสกัดจากผงผลไม้อีก 33 ชนิด โดยแต่ละตัวนั้นจะมีหน้าที่ช่วยดูแลผิวเราตามนี้ครับ สารสกัดจากกุหลาบนั้น ได้ทำการวิจัยมาโดยนักวิจัยญี่ปุ่น และนักวิจัยต่างๆ อีก 10 ท่านเป็นเวลา 6 ปี ได้ทำการเพาะเลี้ยงโดยนำรกกุหลาบ หรือเราเรียกว่า rose placenta นะครับนำมาเพาะเลี้ยงและสกัดเพิ่มขึ้นในห้องแลบ โดยสารสกัดสเต็มเซลล์ของกุหลาบนี้ส่งผลให้มีค่าสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีมากกว่ารกสัตว์ 3 เท่า และยังช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นมากกว่าวิตามิน A และช่วยเร่งในการสร้างเซลล์ผิวเพิ่มมากขึ้นอีก 124%และนอกจากนั้นสารสกัดจากกุหลาบ rose placenta ยังช่วยป้องกันยับยั้งการสร้างเม็ดสี คือเป็นการป้องกันทำให้ผิวของเรานั้นผิวขาวหลังจากที่โดนแสงแดดหรือแสงไฟอะไรก็สักอย่างหนึ่งนะครับ และยังส่งผลช่วยให้ผิวของเรานั้นเกิดการสร้างเซลล์ผิวใหม่จากการที่เป็นบาดแผล หรือเป็นแผลจากการเกิดสิวของเรานะครับ นี่คือเป็นนวัตกรรมของ rose placenta และหลังจากนั้นนะครับเซนอินโนเวชั่นจึงนำ rose placenta นั้นมาทำงานร่วมกับตัว FIR ซึ่ง FIR นั้นเป็นนวัตกรรมระดับโลกอยู่แล้วของตัวเซนอินโนเวชั่นส่งผลทำให้เกิดการดูดซึมเพิ่มขึ้น 5 เท่า ผลลัพธ์เพิ่มขึ้นประมาณ 3 เท่า หลังจากการเอามาทำวิจัยนะครับร่วมกันส่งผลทำให้เซลล์ผิวของเรานั้นเพิ่มความชุ่มชื้นได้ 2.6 เท่า และเพิ่มความยืดหยุ่นได้ 2.5 เท่า นั่นคือสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นนวัตกรรม และได้ส่งผลงานนี้ส่งไปประกวดระดับโลกจัดที่ประเทศสิงคโปร์ณ เมื่อเดือนตุลาคม พศ 2023 ที่ผ่านมานี่เองนะครับผมสิ่งที่ได้มาคือเราได้รับนวัตกรรมเหรียญทองที่ท่านเห็นนะครับ และยังได้รับรางวัล Genius Award ด้วย ซึ่งเป็นนวัตกรรมชั้นยอดระดับโลกเลย เป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้ และบริษัท Worldstarthailand จึงได้ซื้อลิขสิทธิ์จาก Zen Innovation มา แล้วนำมาอยู่ใน Rose Zella ตามที่ท่านเห็นนะครับ เพราะนั้นสรุปได้เลยครับว่า rose placenta นั้นมีผลดีช่วยลดไขมันนะครับทำให้ลดการเกิดสิวทำให้กระชับรูขุมขนทำให้ผิวชุ่มชื้น ลดการอักเสบ ลดการผื่นแดงต่างๆได้นะครับ ต่อไปตัวสาหร่ายแดงหรือ Haematococcus pluvialis ซึ่งมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่า astaxanthin เป็นสารที่มีค่าสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า มากกว่า resveratrol 3,000 เท่า จึงส่งผลทำให้ลดการอักเสบทำให้เกิดการผิวของเรานั้นลด ความหย่อนคล้อยนะครับลดริ้วรอยลงไปได้นะครับและทำงานร่วมกับ resveratrol ซึ่งสกัดจากผิวองุ่นนั้นได้ดีมาก 2 ตัวนี้ทำงานร่วมกันได้ดีนะครับส่งผลทำให้เซลล์ของเราแข็งแรงขึ้นลดการอักเสบขึ้นนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากขึ้นทำให้ผิวของเรานั้นเกิดความชุ่มชื้นตลอดเวลาและทำให้เซลล์ของเรานั้นไม่เสียไปง่ายนะครับสามารถปกป้องเซลล์ผิวได้ด้วย resveratrol ทำงานร่วมกับ Haematococcus นะครับซึ่งมีสาร astaxanthin อยู่ และเรายังมีตัวเบต้ากลูแคนซึ่งสกัดจาก ตัวแครอทตัวนี้นะครับจะช่วยทำให้ลดการเกิดสิวช่วยส่งผลการทำงานเพิ่มคอลลาเจนร่วมกับตัว rose placenta และทำให้เกิดการเปลี่ยนหรือหมุนเวียนทำให้เซลล์ผิวที่ใหม่นั้นกลับขึ้นมาอยู่เซลล์ผิวชั้นบนได้นะครับและยังมีเห็ดหูหนูขาว ซึ่งตัวนี้ครับมีสารโพลีแซคคาไรด์ช่วยทำให้เกิดความชุ่มชื้นในเซลล์ของผิวของเราอยู่ตลอดเวลานะครับช่วยปกป้องไม่ให้สูญเสียน้ำไปไม่ให้ปกป้องไม่ให้สูญเสียตัวไฮยาลูรอนของเราทำให้ผิวของเรานั้นไม่แห้งกร้านให้ผิวเราชุ่มชื้นตลอดเวลาและยังมีผลไม้อีก3-3 ชนิดนะครับ โดยผลไม้30ชนิดนี้ทำการสกัดมานะครับมีสารสกัดไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลมะพร้าวนะครับมะนาวมะเขือเทศนะครับแครอทนะครับเกรปฟรุตต่างๆพวกนี้จะช่วยดูแลผิวพรรณของเราในเรื่องของเร่งการสร้างคอลลาเจนนะส่วนกลุ่มตัว ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายนั้นจะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง ระบบหลอดเลือดและทำให้ระบบสายตาดีขึ้นเมื่อหลอดเลือดดีผิวพรรณก็ดีนะครับผิวพรรณจะดูเปล่งปลั่งเป็นประกายนะครับและยัง กลุ่มหนึ่งก็เรียกว่าองุ่นมะม่วงนะครับ ตัว พลัมนะครับทับทิมสับปะรดนะครับตัวกล้วยฝรั่งพวกนี้จะส่งผลทำให้ผิวของเราสดชื่นขึ้นนะครับดูผิวขาวเนียนขึ้นนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มจากลำไยลิ้นจี่มะละกอนะครับแตงโมพีชสับปะรดพวกนี้ทำให้ผิวขาวเนียนใสทำงานร่วมกับ rose placenta ได้ดีนะครับและกลุ่มที่มาจากมังคุดนะครับฮอทอนลูกพลับนะครับอะโวคาโดพวกนี้จะลดการอักเสบได้ดีมากเมื่อลดการอักเสบได้ดีจะส่งผลทำให้เราเกิดสิวที่น้อยลงลดการเกิดสิวนะครับลดการเกิด รอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าทำให้ผิวเราเกิดความแข็งแรงและอยู่กันได้ทำให้เซลล์อยู่กันได้นานๆยาวๆไม่เสียเร็วไม่ตายเร็วผิวเราก็จะเต่งตึงเพราะฉะนั้น ตัวโรสเซลล่าตัวนี้จึงส่งผลทำให้ผิวพรรณของเรา ขาวนะครับเนียนใสรูขุมขนกระชับนะครับ ผิวพรรณเราไม่หย่อนคล้อยไม่เกิดริ้วรอยไม่เกิดการอักเสบลดการเกิดสิวและสิ่งสำคัญทำให้ใบหน้าของเราเกิดออร่ามากขึ้นนะเราสามารถทานโรสเซลล่าได้วันละ1 ถึง 2 ซองนะครับชงกับน้ำดื่มธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้นะครับจะส่งผลทำให้เราเห็นผลเลยภายใน1กล่องนะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพดีผิวพรรณดีนะครับเรามาทานโรสเซลล่ากันครับขอบคุณครับสวัสดีครับ